ปัญหาเรื่องเดิมเกิดขึ้นอีกครั้งกับฟุตบอลไทยเมื่อมีแฟนบอลจุดพลุไฟขึ้นบนสแตนด์หลังจบเกม u สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียที่ไทยแพ้เกาหลีใต้มีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งจุดพลุไฟขึ้นมาทั้งๆที่กฎของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและ เอ เอฟ ซี ยืนยันชัดเจนนะครับว่าห้ามทำก่อนอื่นเราต้องอธิบายกฎของ เอ เอฟ ซี นะครับพวกเขาระบุชัดเจนนะครับว่าพลุไฟเนี่ยห้ามจุดทุกกรณีถ้าเกิดการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยยังดำเนินอยู่ครับทีนี้เนี่ยแฟนบอลกลุ่มที่นั่งสแตนด์ทิศใต้ที่สนาม บี จี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาจุดพลุไฟขึ้นตอนที่เกมจบแล้วกรรมการเนี่ยเป่านกหวีดแล้วนะครับแต่ว่ายังมีนักเตะไทยขอบคุณแฟนๆอยู่แบบนี้คำถามคือมันละเมิดกฎของ เอ เอฟ ซี หรือเปล่านะครับผมเนี่ยโทรหาสมาคมทันทีเลยนะครับเพื่อขอความกระจ่างครับและได้คำตอบว่าถ้าเกิดยังมีนักฟุตบอลเดินอยู่ในสนามไม่ว่าจะเป็นการ warm down หรือว่าการขอบคุณแฟนๆตราบใดก็ตามนะครับที่นักเตะเนี่ยยังไม่ได้เดินเข้าอุโมงค์ครบทุกคนจะถือว่าการแข่งขันดำเนินอยู่นะครับดังนั้นการจุดพลุไฟครั้งนี้ครับที่สนามของ บี จี เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎของ เอ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับเพราะว่านักเตะไทยยังไม่ได้ออกจากสนามครบทุกคนนั่นเองครับทำไม เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาถึงซีเรียสเรื่องของพลุไฟเป็นอย่างมากคำตอบก็คือถ้าเกิดมันถูกจุดบนสแตนด์นะครับคุณเนี่ยไม่มีทางรู้เลยครับว่าพลุไฟจะถูกขว้างปาลงไปโดนใครหรือเปล่าแล้วควันของมันเนี่ยจะทำให้ผู้คนสำลักควันไหมรวมถึงยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้ขึ้นอีกครับดังนั้นก็เลยมีกฎชัดเจนไปเลยว่าคุณไม่สามารถจุดพลุไฟบนสแตนด์ได้นะครับแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ซ้ำซากเราแก้ไขไม่เคยได้ครับเหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับในการแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียที่พัทยาก็มีการจุด flare ขึ้นมาบนสแตนด์ครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ย เอ เอฟ ซี สั่งปรับเงินสมาคม สองจุดสี่ ล้านบาทนะครับนอกจากนั้นยังทำการคาดโทษโดยบอกว่าถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยทำผิดซ้ำเรื่องเดิมอีกจะมีบทลงโทษที่รุนแรงตามมาถึงขั้นห้ามจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์อีกแบบไม่มีกำหนดนะครับสำหรับเรื่องค่าปรับ สองจุดสี่ ล้านบาทเนี่ยสมาคมก็จ่ายไม่ไหวนะครับก็เลยยื่นอุทธรณ์อยู่ที่ เอ เอฟ ซี ตอนนี้ครับแต่ว่าการอุทธรณ์กันเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะครับแฟนบอลไทยก็ก่อคดีใหม่ครับในศึก u สิบเจ็ด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและคราวนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะโดนบทลงโทษแบบไหนนะครับโดย worst case ครับก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับทำไมเราถึงแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้สักทีครับประเด็นสำคัญที่สุดก็คือคนที่จุดพลุไฟเนี่ยต่อให้โดนจับได้ก็มีโทษปรับตามกฎหมายแค่หลักพันเท่านั้นโทษฐานการสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับและเงินค่าปรับนั้นก็จะเข้าสู่ตำรวจนะครับส่วนสมาคมฟุตบอลเนี่ยทำได้เพียงแค่ฟ้องกฎหมายแพ่งกับคนจุดพลุครับคือกว่าจะฟ้องร้องเสร็จเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหลายปีดังนั้นสมาคมก็ต้องควักเงินจ่ายให้กับ เอ เอฟ ซี เป็นหลักล้านไปก่อนนะครับคำถามสำคัญก็คือแล้วผู้จัดเนี่ยปล่อยให้เอาพลุไฟเข้ามาได้ยังไงนะครับอันนี้ผมก็ขอแสดงความเห็นใจเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับคืออย่างเกม u สิบเจ็ด เนี่ยที่ไทยเจอเกาหลีใต้เนี่ยผมไปดูในสนามนะครับเขามีการตรวจกระเป๋าด่านแรกและก็มีการตรวจตั๋วด่านสองมีการ์ดอยู่รอบๆสนามครับคือก็ระมัดระวังพอสมควรแล้วครับแต่ว่าแฟนบอลกลุ่มที่นั่งที่ใต้เนี่ยก็ยังลักลอบเอาพลุไฟเข้ามาอยู่ดีแล้วก็จุดครับนี่ก็เลยกลายเป็นปัญหาซ้ำซากที่แบบไม่รู้จะแก้ยังไงครับคนจุดก็จุดไปครับคนจ่ายก็จ่ายไปและถ้าเกิด เอ เอฟ ซี เนี่ยแบนไทยจากการเป็นเจ้าภาพอะไรสักอย่างเนี่ยคนที่เสียหายก็คือแฟนบอลทุกคนครับแม้เขาจะไม่ได้เกี่ยวกับการจุดพลุไฟครั้งนี้ก็ตามทีคือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าจุดแล้วเนี่ยมันได้อะไรครับเพราะว่าคุณเดินออกจากสนามไปแล้วก็ไปรวมตัวจุดกันแถวลานจอดรถอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอทำไมต้องโชว์ศักยภาพจุดบนสแตนด์แบบนั้นครับหรือเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบกับการกระทำก็เลยทำยังไงก็ได้หรือเปล่าครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ก็ต้องรอดูบทลงโทษจาก เอ เอฟ ซี ครับว่าจะเล่นงานไทยหนักแค่ไหน ถึงขั้นแบนไม่ให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลหรือเปล่า เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สุดท้ายครับอยากบอกว่าความรักต่อทีมฟุตบอลไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ก็ควรรักแบบไม่ต้องทำร้ายใครนะครับ สนุกสนานในกรอบกฎเกณฑ์ที่เขาวางไว้ครับ แต่ในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการจุดพลุไฟบนสแตนด์เนี่ยเขามีการขอร้องกันโหไม่รู้จะกี่รอบแล้วครับ แต่ก็ยังทำอีกถ้าให้ผมพูดตรงๆก็คือ มันก็ควรจะมีจิตสำนึกกันได้แล้วล่ะครับ